ก่อนนั้นทุกห้องหัวใจ เอาใหม่
เอา
<laughs> เสลดติดคอ <laughs> อันนี้เอาใจคนที่เพิ่งเข้ามานะ
บ่ถึงใจ เอาอย่าสู้เด้
เออบ่ซึนบ่ซึน
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ก่อนนั้นทุกห้องหัวใจ มีผู้อาศัยชื่อความว่างเปล่า เที่ยวทางเส้นเดิมซ้ำๆกับงานประจำเก่าๆจนชีวิตของอ้ายทอดเหงา มาแบ่งเบาความเดียวดาย หายเหงา ได้เพียงไม่นาน ผู้หญิงคนนั้นก็มาทวงใจ บอกว่าอ้ายกับเขา ชีวิต ขาดกันบ่ได้ อ้ายขอให้น้องถอนใจ อย่าให้เขาต้องเจ็บเลย
ไม่เอาอ้ายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดแป๊บนึง
เอา
มันเต็ม
<laughs> นึกว่าพอแล้ว
ท่อนฮุกรอแป๊บนึงค่ะ
รอแป๊บนึงนะ อ้ายมีใครก็ไม่บอกนะ
เอาขี้เดี๋ยวน้องมาดิ เอ้ย
เออ สอบ
เอามันบ่ต่อเนื่องแหมมันจิบ่ไหลบ่
มา หนึ่งสองสาม
อ้ายมีใครก็ไม่บอกเอาไหมมันบ่ถึง อ้าย อ้ายมีใครโอเค
ปีนไปเลย
มา
เหมือน
หนึ่งสองสาม
เข้าห้องอัดอะ
ปีนไปเลยค่ะยอดตาล one two
อ้ายมีใครก็ไม่บอก ฮัก กับใครก็ไม่เอ่ย ปล่อยให้ น้องฮัก จนเลย จุดที่ไม่ต้องเสียใจ ถอยกลับคืนก็เจ็บ ฮัก ต่อก็บ่ได้ พรุ่งนี้ที่อ้ายหายไป จะบอกหัวใจ ว่ายังไง ดี พรุ่งนี้ที่อ้ายหายไป จะบอกหัวใจ ว่ายังไง ดี
ฉันรู้นะ
อะไรคะ
เปล่าค่ะ
อะไร
ก็รวบยอดให้จบเลยในรอบเดียวไง เอาขึ้นไปโทษสับแบตไปเลยเนี่ย <laughs>
เบิร์ดละค่ะเบิร์ดอีนี้เบิร์ดแล้วแบทเบิร์ดแล้ว
แบตนักร้องเนี่ยละจะหมดนี่